ยุ้ย จิรนันท์ ทันธนากร แจ้งข่าวดีล่าสุดรู้เพศลูกแล้วจ้า ต้องขอแสดงความยินดีกับทางว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง อย่างยุ้ย จิรนันท์ มโนแจ่ม และทันธนากรที่ตอนนี้สาวยุ้ยกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกหลังรอคอยมานานหลายปีโดยล่าสุดได้เปิดใจเผยว่าตอนนี้ได้ทราบเพศแล้ว เป็นลูกผู้หญิงนั่นเองจ้า เชื่อว่าจะต้องสวยเหมือนคุณแม่อย่างแน่นอน เพราะตั้งแต่สาวยุ้ยท้องมาก็ดูหน้าใสและสวยมากๆ ฉะนั้นลูกสาวที่ออกมา ถึงจะเหมือนคุณแม่ยุ้ยหรือคุณพ่อทันธนากร ก็ต้องหน้าตาดีทั้งคู่อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณแม่ยุ้ย จิรนันท์ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อส่งผลแก่ลูกน้อย ได้เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ เพราะเรียกได้ว่าเบบีในท้องคือของขวัญสุดพิเศษให้กับสาวยุ้ยและหนุ่มทันในปีนี้เลยทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้ก็ตั้งใจเก็บเงิน ทั้งถ่ายละคร ทำธุรกิจส่วนตัวในการไลฟ์ต่างๆ ยิ่งทำเอาแฟนคลับชื่นชมว่าสาวยุ้ยเป็นคนขยันมาก ใครได้สาวยุ้ยไป โชคดีแบบสุดๆ นั่นก็คือหนุ่มทัน และตอนนี้ก็ได้มีลูกสาวที่อยู่ในท้องก็มั่นใจนะคะว่า ครอบครัวนี้จะยิ่ง make money รัวๆ เพื่อที่จะหาเงินให้ลูกสาวนั่นเองค่ะ แค่คิดก็ตื่นเต้นตาม สาวยุ้ยและหนุ่มทันแล้วนะคะ ในที่สุดก็จะกลายเป็นคุณพ่อและคุณแม่นั่นเอง ขอขอบคุณ ยุ้ย จิรนันท์ และทันธนากร
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ